บรรยากาศ ยามเที่ยง เพื่อนๆที่ทำงานโรงงานผมครับ ยามเที่ยงก็พากันฟ้าวจั่งซี้ล่ะ พักเบรกชั่วโมงหนึ่งก็ฟ้าวกินข้าวเที่ยง สิพักอยู่ดอก 40 นาทีที่เหลือกินข้าว20 ยี่พ่อใหญ่วัด